การที่เรามอบของขวัญในวันเด็กแห่งชาติเป็นการให้ขวัญและกำลังใจ เด็กดีวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีวันหน้าเป็นผู้นำที่ดีของประเทศชาติในวันหน้า
เป็นเวลามากกว่า หก ทศวรรษที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง องค์กรสาธารณกุศลเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไร ได้ร่วมสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆนักเรียน ผ่านการมอบอุปกรณ์การศึกษา ไม่ว่าจะเป็นสมุด ดินสอ ไม้บรรทัด และกระเป๋าดินสอ โดยถือเป็นของขวัญที่มอบให้เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมนี้ถือเป็นหนึ่งในงานสำคัญด้านสังคมสงเคราะห์ที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจัดขึ้นเป็นประจำมาอย่างต่อเนื่อง ในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ พลังน้ำใจของประชาชนได้ถูกแปลเปลี่ยนจัดทำเป็นของขวัญให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศ รวม สองล้านเจ็ดแสนชิ้น คิดเป็นมูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาท
เด็กวันนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่วันหน้า การที่เรามอบของขวัญให้แก่เด็กในวันเด็กแห่งชาติ ก็จะเป็นการให้ขวัญและกำลังใจ มูลค่าคิดเป็นเงินประมาณ สิบสอง ล้านบาทเศษ วันที่สี่ที่ผ่านมาผมก็ได้มอบจำนวนหนึ่งให้กับท่านนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบ จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น ชิ้น เพื่อท่านนายกจะได้มอบกับเด็กที่ไปทำเนียบ เราทำมาต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่า หกสิบสี่ ปีแล้ว แล้วเราก็คงจะทำต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ
วันนี้ภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมามอบของขวัญให้กับเด็กๆ ตอนที่เขาเอามาขึ้นมาอ่านมาเขียน เขาก็จะได้เขียนสิ่งดีๆ บันทึกเอาไว้ พวกเราเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งหมดที่มามอบให้เรา แล้วมูลนิธิเราก็มามอบให้กับเด็กๆ อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ทำมา หกสิบ กว่าปี เราหวังว่าเด็กของเราคืออนาคตของประเทศ ประเทศเราก็จะได้ดีขึ้น ตลอดไป
มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเราเหมือนสื่อกลางในการที่คนมาบริจาคแล้วมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเราก็บริจาคต่อไปอีกเงินทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้เก็บเอาไว้กระจายออกไปทุกๆทางสำหรับวันเด็กของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ยเราถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับเพราะเราบอกว่าเราจะสร้างคนตั้งแต่เด็กสมัยก่อนเด็กๆเรียนอยู่โรงเรียนจีนย่านนี้ก็เคยรับมาก่อนถึงรู้ว่าสมุดดินสอเนี่ยมันสำคัญยังไงสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะมีประโยชน์นะครับแล้วให้เกิดความกำลังใจกับน้องๆด้วยว่ามีผู้ใหญ่กำลังให้ความสำคัญกับน้องๆอยู่
สมุดดินสอในสายตาของใครหลายคนอาจมองว่าไม่ใช่ของขวัญที่ยิ่งใหญ่หรือน่าตื่นเต้นอะไรมากนัก แต่สำหรับน้องๆบางคน นั่นอาจถือเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสทางการศึกษา
มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ยเป็นมูลนิธิที่สร้างกิจกรรมและก็โครงการที่ดีให้กับโรงเรียนมากมายนะครับสิ่งที่ทางประชาชนได้สนับสนุนหรือว่าบริจาคให้กับป่อเต็กตึ๊งทุกอย่างนะครับทางป่อเต็กตึ๊งเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีนะครับในการส่งต่อให้กับโรงเรียนส่งต่อให้กับนักเรียนซึ่งอุปกรณ์ทุกๆอย่างที่ทางป่อเต็กตึ๊งจัดหามาให้เนี่ยผ่านการคัดกรองจากผู้บริหารจากทีมงานจากคณะกรรมการทุกๆท่านเรียบร้อยแล้วว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักเรียนสำหรับโรงเรียนนะครับในส่วนของสมุดดินสอนะครับที่ทางหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในแง่มุมของการศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเหมือนเป็นอาวุธชนิดหนึ่งในวันนี้ก็รู้สึกซาบซึ้งใจมากนะครับแล้วก็ยินดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งต้องขอขอบคุณประชาชนทุกๆคนที่สนับสนุนมูลนิธิแล้วก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิด้วยนะครับ
รู้สึกว่ามีความสุขและขอบคุณมูลนิธิมากๆนะคะที่มอบของอุปกรณ์การเรียนให้โรงเรียนของเราและโรงเรียนอื่นๆค่ะ
ขอบคุณมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งขอสัญญาว่าจะใช้อุปกรณ์ให้มีคุณค่ามากที่สุดและสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีให้แก่สังคมและประเทศชาติ
ผมจะตั้งใจเรียนเป็นคนดีและมีความกตัญญูกตเวทีครับ
มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งร่วมส่งเสริมคุณค่าความเป็นไทยในหลากหลายมิติ ไม่เพียงเฉพาะการมอบสิ่งของช่วยเหลือเท่านั้น เรื่องของวัฒนธรรมไทยที่ควรปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กเป็นสิ่งที่เตรียมเข้าไปให้การสนับสนุนเช่นเดียวกัน
และวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสเสนอโครงการใหม่เรื่องของการประกวดมารยาทไทยการอ่านการเขียนการพูดภาษาไทย ผมก็อยากจะเริ่มตั้งแต่เด็ก เขาจะซึมซับดีกว่าเมื่อตอนโตแล้ว เราก็จะให้รางวัลพร้อมกันไปประกาศเกียรติคุณ ผมก็เลยถือโอกาสวันนี้ประกาศว่าเราจะนำร่องแล้วแต่ต้องอาศัยโรงเรียนเป็นคนคัด เด็กก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง เด็กดีที่ได้รับของวันนี้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์อนาคตท่านเนี่ยต้องเป็นเด็กที่มีความซื่อสัตย์ กตัญญู ประหยัดมีจิตอาสาเพื่อส่วนรวม พวกเราจะอยู่ด้วยคนเดียวไม่ได้เราต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ปันความสุขให้กันและกันอย่างเงี้ยนะฮะ